สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาตักทายพี่น้องกับเมนูขนมจีนน้ำยาข้าวเหนียวลำไยมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญกราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขนมจีนน้ำยาผักหลายๆค่ะทุกคน ข้าวเหนียวลำไยยายเพ็ญเฮ็ดเองค่ะ หอมหวานค่ะทุกคน <laughs> มาได้ค่ะเด้อขออนุญาตกินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะ จะเป็นอ่ะ ได้น้ำยาปลาค่ะใส่ตีนไก่ใส่เลือดใส่ลูกชิ้นค่ะทุกคน ถ้วยหนึ่งจะเป็นลาดเลยเนาะค่ะเนาะ อืมทุกคน เต็มเลยค่ะ นัวนัวนัว <laughs> นัวค่ะทุกคน อืมโมเมนต์หน่อยนะคะทุกคน เกินน้ำลายเลยยายเพ็ญขาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อกินทุกอาทิตย์เลยค่ะขนมจีนน้ำยานี่แหละ <laughs> อืมทุกคน ครอบครัวยายเพ็ญมักคักเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ทุกอาทิตย์เลยค่ะขนมจีนน้ำยานี่ นัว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  ผักยายเพ็ญกับ ผักเกษตรในผักเกษตร โรยเลยเนาะค่ะเนาะ โรยลงไป ผักเกษตรน้ำก็มีผักชีลาว ถั่วงอก โอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ นัวนัวนัว มีเรื่องมาบอกมาคุยสู่ฟังอยู่ค่ะ กินก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอทุกคน ยายเพ็ญขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ให้กำลังใจยายเพ็ญทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะ บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ดีใจ <laughs> ขนมจีนน้ำยาค่ะทุกคน นัวคัก กินเนี่ยทุกอาทิตย์เนาะค่ะเนาะพักหลังมานี่กินทุกอาทิตย์อีหลีเด้อค่ะ <laughs> ถ้าบ่ยายเพ็ญอยากกับมีคนไหนคนหนึ่งในครอบครัวนี่แหละค่ะทุกคนอยากก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ผักหลายค่ะทุกคน มาเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญขออนุญาตกินไปคุยไปเนาะค่ะ ทั้งมือทั้งซ้อนนี่ล่ะ <laughs> มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังอยู่ค่ะ เดี๋ยวขอกินก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักเกษตรน้ำค่ะทุกคน เกษตรน้ำเข้ากัน กับยำกับเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ทุกคน หมู่บ้าน ดำหน้าเนาะค่ะนะโอ้ยายเพ็ญเมื่อยแอเลยค่ะทุกคน <laughs> โดนโดนเห็ดเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บค่ะทุกคน ใส่ทั้งตีนไก่ใส่ทั้ง คอไก่ ทั้งลูกชิ้นทั้งเลือดไก่โอ้หลายอย่างค่ะทุกคน อืม แซ่บเพื่อนค่ะทุกคนแซ่บหลาย อืม เผ็ดพอดี อืม ถ้าสิบ่ดำเนาะค่ะเนาะหน้าแม่ยายเพ็ญ กะย้านแม่บ่ได้กินข้าวกินน้ำ มันแล้งทุกคน แล้งโดนเขาก็ตาย มีแต่หญ้า หญ้าขึ้นเต็มอยู่ อืม อืม กินแบบก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ อืม แซ่บนัวค่ะทุกคน ได้เป็นกับกินเพื่อนเลยค่ะ <laughs> ยายเพ็ญมีเรื่องสิ บอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ มี เอฟ ซี มันถามยายเพ็ญมาค่ะ ทางเพจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะเพิ่นคอมเมนต์มาถาม เพิ่นเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามยายเพ็ญมาโดน จนฮู้เรื่องราวชีวิตของยายเพ็ญเพิ่นว่า เพิ่นถามว่า ยายเพ็ญ ผัวเก่ายายเพ็ญ เคยตามราวีบ่ เคยตามราวีฮอดบ้านฮอดช่องบ่ ค่ะคนเพิ่นถามยายเพ็ญมาเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็สิ ตอบเนาะค่ะเนาะ ผัวเก่ายายเพ็ญที่เป็นพ่อของลูกค่ะ บ่เคยตามราวี ค่ะ หลังจากที่ฮู้ว่ายายเพ็ญไปเฮ็ดงาน ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ ที่ยายเพ็ญหนีไปค่ะ ที่หนีกับ กับเพราะว่า เพิ่นเจ้าชู้เนาะค่ะแต่เป็น เอฟ ซี ติดตามยายเพ็ญมาก่อนๆก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะเรื่องราวชีวิตของยายเพ็ญเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเจ้าชู้ ผู้หญิงหลาย ค่ะยายเพ็ญก็เลยหนีเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็ทนทนสามปีค่ะ ทน ทนอยู่ ต่อไปบ่ได้ บ่ไหว กับทุกคนมัน มัน มันเจ็บปวดมันทรมาน ค่ะ บ่เคยตาม แต่ว่า โทรมาขอหมายเลขบัญชี เพื่อจะส่ง เงินโอนเงินมาซอยยายเพ็ญค่า อ่านมลูก ยายเพ็ญก็ให้ไป หลังจากที่ยายเพ็ญให้ไปแล้ว ก็บ่เคย โอนเงินมาจักเที่ยค่ะทุกคนบ่มี อ่าว่ามาซอยยายเพ็ญค่านมลูกจักเที่ย มีแต่ยายเพ็ญหาเลี้ยงเอง จน ยายเพ็ญน่ะมาพ้อกับสามียายเพ็ญคนปัจจุบัน ค่ะ ก่อนหน้าที่ยังบ่ทันได้มาพ้อเนาะค่ะเนาะมีแต่ยายเพ็ญล้วนๆเลยค่ะทุกคนหาเงินส่ง ค่านมให้ ลูกยายเพ็ญค่ะตอนนั้นลูกยายเพ็ญกับแม่ยายเพ็ญเป็นคนเลี้ยงค่ะทุกคน บ่ตามบ่นำ ค่ะเพราะว่ารับบ่ได้ที่ยายเพ็ญมาเฮ็ดงานตรงนี้ค่ะ ก็มีมาแค่นั้นแหละค่ะทุกคนมาขอหมายเลขบัญชีธนาคาร แล้วก็บ่เคยโอนเงินนี่จนลูกสาวยายเพ็ญน่ะเจ้าเท่าทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ยี่สิบแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่มีเงินจาก ผัวเก่า มาจุนเจือมาซอย เลยค่ะ ลูกยายเพ็ญเนี่ยเติบใหญ่มาด้วย เริ่มต้นก็จากยายเพ็ญเป็นคน หา หาเลี้ยง ค่ะก่อนที่สิมาแต่งงานกับสามีเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นมากับมิตรสามียายเพ็ญ คนปัจจุบันเลยค่ะทุกคน จุนเจือเลี้ยงดูมาเท่าทุกมื้อนี้แหละค่ะ เลี้ยงดูมาแล้วก็ส่งเสียเรียน พร้อมเท่าทุกมื้อนี้เลยค่ะทุกคน กะสิด้วย อันนี้นำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่เพิ่นบ่มีบทบาทในความเป็นพ่ออีหยังเลยค่ะทุกคน ก็เลยบ่กล้าที่จะมา อ่า มาลาวีมาตาม ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ รับยายเพ็ญบ่ได้ที่ยายเพ็ญไปเฮ็ดงานตรงนั้นค่ะ ยายเพ็ญก็คิดถึงเนาะค่ะเนาะที่ไปจุดนั้นเพราะว่าก็บ่อยากให้เขามาตามราวีนี่นะคะทุกคนเพราะว่า มันมาหอมมาแหงกันมานี่สามปีนี่ก็ก็ถือว่า ทรมานพอสมควรแล้วค่ะทุกคนก่อน อ่าหน้าที่ยายเพ็ญน่ะ จะหนีออกมาเนาะค่ะเนาะที่มาฮ้องมาแหงกันน่ะยายเพ็ญเคยบอกสู่ฟังเนาะค่ะ ถึงขนาดน่ะขังยายเพ็ญไว้ในห้องก็พร้อมกัน ค่ะ อันนั้นก็ถือว่าสุดๆแล้วค่ะทุกคน ก็โชคดีที่ยายเพ็ญหนีหนีมาได้ แต่ก็บ่แต่ก็บ่มาตามลำควรเพราะแต่ก็บ่แน่ ถ้ายายเพ็ญน่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงานตรงนั้นยายเพ็ญคิดว่าก็คือสิถูกตาม ลาวีตามคำควรล่ะค่ะทุกคนแต่ว่าเผอิญว่ายายเพ็ญ อยากจบเนาะค่ะเนาะก็เลยไปจุดนั้นเลยค่ะทุกคน บ้านก็ฮู้ บ้านยายเพ็ญก็ฮู้ ว่าก่อน ก่อนที่ยังบ่ทันได้เลิกกันเนาะค่ะเนาะ ผัวเก่าก็มา ก็มาดุค่ะทุกคนก็ฮู้บ้านซ่องฮู้ทุกอย่างแต่ก็บ่ได้ มาตามเนาะค่ะเพราะว่า จังที่บอกล่ะค่ะบ่ได้มีบทบาทบ่ได้ทำหน้าที่ของ ความเป็นพ่อนะคะทุกคนก็เลยบ่กล้าที่จะมาตาม บ่กล้าที่จะมาหาค่ะ แต่ก็ดีเนาะค่ะเนาะ <laughs> จบกันแบบง่ายๆค่ะดีค่ะ เอฟ ซี เพิ่น อยากฮู้เนาะค่ะ <laughs> เพิ่นอยากฮู้ค่ะยายเพ็ญก็ ตอบแล้วนะคะเด้อ <laughs> กับบ่ได้มาตามราวีเด้อค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะจบกันแบบง่ายๆค่ะทุกคน เพราะว่า ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่จะเลิกยายเพ็ญก็ทน ทนมาคักพอสมควรแล้วค่ะทุกคน อืม ข้าวเหนียวลำไยค่ะ หอมหอม คลิปตัวยาวค่ะทุกคน <laughs> นี่เพิ่นจะได้ ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็ตอบแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> คลิปหน้าพอกันใหม่คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียของเรามานอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย